ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับแต่เช้าตรู่ล่าสุด เอฟ สิบหก ของไทยเราถล่มเขมรแล้วแปดลูกพร้อมกับคาสิโนแตกครับหลังจากที่เขมรนั้นลอบยิงไทยเราก่อนเรียกว่าถล่มเลยก็ว่าได้งานนี้ปะทะเดือดครับแต่เราก็พร้อมที่จะยึดคืนตลอดแนวโดยเหตุการณ์ล่าสุดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะครับวันนี้วันที่แปดธันวาคมก็กลายเป็นเหตุการณ์ล่าสุดเขมรเองครับมีการใช้อาวุธหนักเนี่ยยิงถล่มไทยเราตลอดแนวเลยซึ่งอัปเดตและก็รายงานออกมาครับเราก็มีการเปิดการใช้แผนจักรพงศ์ภูวนาถหรือว่ายุทธบดินทร์ตลอดแนวเหมือนกันทางกองกำลังบูรพาเองก็อุดสระแก้วพร้อมยึดคืนรวมไปถึงกองทัพอากาศของไทยเราครับส่ง เอฟ สิบหก นั้นขึ้นบินเสิร์ฟไข่เป็นมื้อเช้าให้กับเขมรเป็นที่เรียบร้อยก่อนที่เขมรจะยิงจรวดใส่ฝั่งไทยเราเนี่ยเขมรก็เล็งมายังหลังแนวไทยเราเลยหลังเมื่อคืนนี้ครับจนถึงเช้ามืดก็มีการตรวจพบเขมรครับมาร์กจุดเล็งพิกัดจะยิงจรวดเข้าไทยลึกถึงสามสิบเอ็ดกิโลเมตรคือหวังเป้าหมายพลเรือนของฝั่งไทยเราอย่างชัดเจนโดยไข่ทั้งหมดแปดลูกครับก็แบ่งเสิร์ฟมีคาสิโนด้วยนะครับหลังจากเขมรเนี่ยใช้เป็นฐานทหารบินโดรนมาร์กพิกัดมายังฝั่งไทยเราเดี๋ยวผมจะไล่เรียงตั้งแต่เหตุการณ์หลังจากเปิดฉากยิงกันก่อนเมื่อวานนี้นะครับหลังจากยิงกันเนี่ยเราบาดเจ็บไปสองนายแล้วพอในเวลาช่วงค่ำประมาณสองทุ่มฝ่ายกัมพูชาครับได้ใช้อาวุธปืนเล็กเนี่ยยิงต่อกำลังพลของไทยเราในพื้นที่ภูผาเหล็กอย่างต่อเนื่องนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะและก็พื้นที่ช่องบกเนี่ยมีการยิงก่อกวนจำนวนสิบนัดแต่ตอนนั้นฝ่ายเราปลอดภัยดีแล้วก็ยังตรวจพบการเคลื่อนย้ายจรวดหลายลำกล้อง อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ ของฝ่ายกัมพูชาครับเข้ามาในพื้นที่อำเภอจอมกระสานจังหวัดพระวิหารรวมทั้งการอพยพประชาชนกัมพูชาเนี่ยออกจากแนวชายแดนเมื่อคืนนี้ในเวลาสองทุ่มหลังจากที่มีการปะทะกันเราบาดเจ็บสองนายต่อจากนั้นมาครับอีกหนึ่งพื้นที่ก็คือพื้นที่ช่องคนาและก็ช่องระยีมีการตรวจพบการเคลื่อนย้ายรถถัง ที ห้าสิบห้า ของฝ่ายกัมพูชาครับเข้ามาในพื้นที่กรุงสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยรวมทั้งการอพยพประชาชนเนี่ยออกจากแนวชายแดนเหมือนกันแล้วหลังจากนั้นครับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาหรือว่าห้าทุ่มของเมื่อคืนนี้ฝั่งทหารกัมพูชาครับมีการเตรียมความพร้อมรบขั้นสูงสุดเลยจากกรณีปะทะกันที่พลานหินแปดก้อนและก็ยังเตรียมความพร้อมรบตลอดแนวชายแดนเลยมีการสร้างที่กำบังเพิ่มเติมเสริมความแข็งแรงที่มั่นรวมไปถึงมีการค้นหาวัตถุระเบิดในพื้นที่รับผิดชอบด้วยแล้วก็ยังมีการลำเลียงกับระเบิดเก็บในที่กำบังปิดโทรศัพท์มือถือและพร้อมที่จะรบกับฝั่งไทยเราโดยเฉพาะการใช้รถถังและก็โดรนบริเวณหน้าแนวนี่คือสิ่งที่เขมรทำนะครับแล้วความเคลื่อนไหวที่สำคัญที่สุดนะครับก็เป็นพื้นที่ตรงข้ามช่องสายตะกัวอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นั้นทหารกัมพูชาประจำพื้นที่ได้รับคำสั่งให้ลำเลียงกับระเบิดไปเก็บในที่กำบังแล้วนะครับแล้วก็ในพื้นที่ตรงข้ามจังหวัดสุรินทร์เนี่ยเขมรก็มีการอ้างว่าได้ทำลายโดรนของฝั่งไทยหนึ่งลำส่วนอีกจุดหนึ่งครับเป็นพื้นที่ตรงข้ามช่องบกของไทยเราเนี่ยฝั่งเขมรครับมีการสั่ง กำลังพลเลยนะให้เดินทางออกนอกที่ตั้งและก็กลับมาภายในวันที่ เก้าถึงสิบ ธันวาคมคาดว่าฝ่ายกัมพูชาจะมีการใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตอนนั้นเป็นการอัปเดตในช่วงเวลา ห้าทุ่มของเมื่อคืนแล้วล่าสุดเลยครับในช่วงเช้าตรู่เนี่ยเขมรเปิดปฏิบัติการจนได้เพราะในพื้นที่ช่องบกและก็ช่องอานม้าครับตรวจพบการเคลื่อนย้ายจรวดของเขมร ไอ เอ็ม เจ็ดสิบ เนี่ยเข้ามาในพื้นที่อำเภอจอมกระสานจังหวัดพระวิหารนะครับเวลาตีหนึ่งในพื้นที่ช่องจอมแล้วก็ช่องเสม็ดก็ตรวจพบการเคลื่อนย้าย บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กับรถถังไทย เก้าสิบ บี ของฝ่ายกัมพูชานะครับเข้ามาในพื้นที่จังหวัดอุดรมีชัยและเวลาตีสามของวันนะครับก็ตรวจพบกัมพูชาเนี่ยสั่งการให้กำหนดเป้าหมายของอาวุธยิงสนับสนุนเล็งมาในที่บ้านกระชายน้อยตำบลปราสาทอำเภอบ้านด่านห่างจากสนามบินบุรีรัมย์เนี่ยสิบสามกิโลเมตรโอ้โหดูสิ่งที่เขมรทำนะครับคือจะยิงเข้ามาแนวหลังชายแดนไทยเราเนี่ยสามสิบเอ็ดกิโลเมตรซึ่งล่าสุดเลยครับก็มีการเปิดฉากยิงใส่ไทยเราในพื้นที่ช่องอานม้าแล้วฝ่ายเราก็ทำการตอบโต้กลับไปโดยสถานการณ์เนี่ยยังติดพันการรบรายละเอียดก็ยังไม่อัปเดตออกมานะครับแต่ที่แน่ๆก็ต้องมีการงดเผยแพร่ข้อมูลทางทหารก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลสำคัญครับนำไปวิเคราะห์ต่อยอดจนกระทบต่อความปลอดภัยของพี่น้องทหารในพื้นที่ก็เป็นการประจันหน้ากันที่ดุเดือดเหลือเกินนะครับคือเราเนี่ยก็เปิดใช้ทุกแผนเลยนะพร้อมกับ เอฟ สิบหก เนี่ยเสิร์ฟไข่ให้แต่เช้ายังมีการอัปเดตออกมาเพิ่มเติมครับหลังจากช่วงเวลาเช้าตรู่ของวันเนี่ยกัมพูชายิงอาวุธโดยตรงไปยังตำแหน่งของกำลังประจำการในพื้นที่ช่องอานม้าของไทยเรานะครับแล้วในช่วงต่อมาเนี่ยในเวลา หกนาฬิกาหรือว่าช่วงเช้าเนี่ยแหละครับกัมพูชาเองก็ยังคงใช้อาวุธปืนวิถีโค้งกับฝ่ายเราในพื้นที่อย่างหนักอย่างต่อเนื่องซึ่งตอนนี้การอพยพตามแนวชายแดนนะครับผู้พักอาศัยทั้งหมดเนี่ยปาเข้าไป สามแสนแปดหมื่นห้าพัน คนแล้วแล้วก็ยังมีอีกหลายต่อหลายพื้นที่นะครับอย่างเช่นปราสาทตาควายก็มีการปะทะกันดุเดือดเหลือเกินเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยห่างกันประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะครับคือมันเห็นกันอยู่แล้วแหละอยู่ที่ว่าใครจะรุกคืบได้มากกว่ากันซึ่งไทยเราเนี่ยหมายมั่นปั้นมือจะยึดตาควายเอาไว้ให้ได้ตอนนี้เขมรก็มีการสั่งกำลังครับเตรียมความพร้อมสูงสุดเราจะสังเกตได้เลยว่าในคลิปของเขมรเนี่ยจะไม่มีใครโพสต์เลยในช่วงนี้อย่างที่ผมบอกไปเลยครับมันตังหงิดตังหงิดตั้งแต่เฮ้ยอยู่ดีๆเขมรที่ถ่ายลงโซเชียลแบบว่อนเน็ตเลยกลายเป็นว่า สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีเลยก็เป็นเหตุผลที่เขาเนี่ยต้องการจะโจมตีเราในรอบที่สองกลายเป็นว่าเปิดฉากยิงใส่เราก่อนเนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนกลฐานไทยเราก็ตอบโต้แล้วก็มีโดรนเขมรบริเวณช่องอานม้าไทยเราก็ยืนยันว่าจะทำทุกมาตรการเพื่อปกป้องความมั่นคงความปลอดภัยของประชาชนชาวไทยเราคือเหิมเกริมมากนะครับกำหนดพิกัดยิงปืนใหญ่ยิงจรวดเนี่ยเข้ามาที่หมู่บ้านใส่ไทยเราเนี่ยห่างกันโอ้โหสิบสามกิโลเมตรจากสนามบินคือมันสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการปะทะที่ใหญ่มากๆถ้าเกิดว่าเขมรยิงใส่สนามบินแล้วใกล้ขนาดนั้นแล้วในพื้นที่นะครับก็มีการบอกว่าปืนใหญ่เนี่ยเริ่มเปิดทำการปะทะรอบใหญ่มากๆเหมือนเป็นการปูพรมสีแดงเพลิงเลยนะครับพาดตามพรมแดงตลอดแนวชายแดนของเราภาคที่สองในตอนนี้ก็ต้องมาดูกันว่าจะมีการปะทะยาว เจ็ด ร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรไหมเพราะว่าตอนนี้ไข่แปดลูกของเราเนี่ยมีการแบ่งเสิร์ฟคาสิโนนะครับมีคลิปวิดีโอด้วยนะมีการแบ่งเสิร์ฟคาสิโนไปแล้วเขมรก็มีการถ่ายพร้อมกับในพื้นที่ตาควายเนี่ยก็มีเสียงดังสนั่นเลยนะครับเป็นภาพและก็คลิปออกมาจากทางฝั่งเขมรเองคือเท่าที่ผมวิเคราะห์และก็เอาใจช่วยนะต้องเอาให้จบแบบเร็วที่สุดนะครับถ้าเกิดไปยืดเยื้อห้าวันหรือว่าสิบวันเนี่ยมันจะกลายเป็นจบยากมากๆเราเห็นชัดเลยว่าแนวหน้าและก็กองทัพของเราเนี่ยโหมโรงเหมือนกันนะครับใช้ เอฟ สิบหก บินตั้งแต่วันแรกและก็ตั้งแต่เช้าตรู่เลยคือเราต้องจัดหนักจัดเต็มเขมรแบบนี้นะครับสามวันเอาให้จบถ้าเกิดไม่จบเนี่ยมันจะมีมือที่สามเข้ามาสอดแทรกแล้วมันก็ไม่เป็นผลดีกับไทยเรานะแต่ถ้าเกิดเรายึดได้หมดสามวันแล้วมือที่สามมาสอดแทรกเนี่ยอันนี้จะเป็นผลดีกับไทยเรามากๆก็มีทั้งบ้านหนองจานด้วยบ้านหนองยาแก้วด้วยนะครับแล้วก็พื้นที่ของทัพภาคที่สองอย่างปราสาทตาควายหรือแม้แต่จะเป็นโซนจังหวัดจันทบุรีเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกันนะครับเขมรอาจจะลอบกัดก็เป็นได้และรายงานออกมาล่าสุดไม่อยากจะพูดถึงมากๆนะครับทหารไทยเราเนี่ยพลีชีพไปแล้วหนึ่งนายนะครับบาดเจ็บไปสองนายเพราะถูกทหารเขมรเนี่ยยิงปืนใหญ่ยิงลูกระเบิดใส่ฐานอนุพงศ์บริเวณช่องบกพื้นที่ช่องบกเนี่ยดูเดือดหนักมากนะครับแล้วก็ช่องอานม้าก็มีรวมไปถึงปราสาทตาควายเนี่ยก็ดุเดือดไม่แพ้กันก็คงต้องติดตามอัปเดตสถานการณ์กันต่อไปแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าเราน่าจะเอาอยู่กับการปะทะรอบนี้เพราะว่าเรามีการวางแผนแต่เขมรก็มีการวางแผนกลัวอย่างเดียวครับกลัวมันจะยืดเยื้อแล้วมันจะไม่จบลงง่ายๆเดี๋ยวผมจะเอารายงานให้คุณผู้ชมทราบเนี่ยทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแต่ว่าที่ผมสะใจที่สุดเนี่ยก็คือบริเวณช่องอานม้าเราทิ้ง เอฟ สิบหก เนี่ยทิ้งไข่เบอร์ศูนย์ใหญ่ๆใส่คาสิโนของเขมรนะครับเพราะว่าใช้เป็นฐานซุกอาวุธแล้วก็เตรียมใช้โจมตีลึกเข้ามาในในในดินแดนของไทยเราอ่ะเดี๋ยวเราติดตามกันคลิปต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย
សយយបងប្អូនអើយខ្ទេចកាស៊ីណូឡើងរៀបដល់ដីបាញ់បបុកកតិចឡើងហុយនេះថៃលេថៃលេនៅអ៊ំយើងតន់ចេញនៅនៅស្ងៀមស្ងាត់ឥឡូវខ្ទេចកាស៊ីណូរៀបដល់ដី
ម៉ោងប្រាំមួយហាសិបប្រាំនាទីខាងសៀមកំពុងតែផ្លោងនៅប្រាសាទតាក្របីខ្លាំងមែនទែន
ប្រពន្ធដាវមើលក្រោមមើលក្រោមមើលទៅមុខបើវាបាញ់ពីចម្ងាយបាញ់ពីខាងបង
เอ้ยรถยนต์มาพี่น้อง
แม่นรถยนต์สี่มอไซค์หนึ่ง
มอมอมอไซค์สี่ครับ มอไซค์สี่ครับขึ้นไปดอก
บ่แม่นรถยนต์เลยมอไซค์ขบวนมอไซค์หกคนหนึ่ง
บ่ผมผมนับไปดอกเจ้า นับไปดอก
นับฮอดเชียงใดเนี่ย
ตั้งแต่นี่มันขึ้นกระบวนมาเรื่อยๆครับ ประมาณเก้าคันครับ
เก้าเนาะ
ครับ ทุนมาอีกแล้ว
สตาร์ทสองสามสองครับ
ขบวนจักรยานยนต์
សយយបងប្អូនអើយខ្ទេចកាស៊ីណូឡើងរៀបដល់ដីបាញ់បបុកកតិចឡើងហុយនេះថៃលេថៃលេនៅអ៊ំយើងតន់ចេញនៅនៅស្ងៀមស្ងាត់ឥឡូវខ្ទេចកាស៊ីណូរៀបដល់ដី។